สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน พร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน เตรียมชงครม.เคาะจ่าย 5000 บาท เยียวยาประกันสังคม กลุ่มตกหล่น หนึ่งจุดสี่หก แสนราย ตั้งเงื่อนไขผู้ประกันตนต้องทำงานไม่ถึง หก เดือน หรือได้ชดเชยไม่ถึง 5000 บาท นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ล่าสุดกระทรวงการคลังได้อนุมัติการจ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ให้ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมกลุ่มตกหล่น ตามข้อเสนอของกระทรวงแรงงานแล้ว สำหรับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมซึ่งเข้าข่ายกลุ่มตกหล่นมีจำนวน หนึ่งจุดสี่หก แสนราย แบ่งเป็นสองประเภทได้แก่ หนึ่ง ผู้ประกันตนที่เพิ่งอยู่ในระบบไม่เกิน หก เดือน และเพิ่งตกงานในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา หรือตกงานในช่วงที่โครงการเราไม่ทิ้งกันปิดการลงทะเบียนไปแล้ว ผู้ตกหล่นในกลุ่มนี้มีประมาณ หกหมื่น ราย โดยจะจ่ายเงินเยียวยา 5000 บาทเป็นเวลา สาม เดือน คาดว่าจะใช้งบประมาณราว เก้าร้อย ล้านบาท สอง ผู้ประกันตนที่ได้รับเงินชดเชยไม่ถึง 5000 บาทต่อเดือน เนื่องจากได้รับค่าจ้างไม่ถึงเดือนละ แปดพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งเมื่อประกันสังคมคำนวณเงินชดเชยออกมาล่ะ ซึ่งเมื่อประกันสังคมคำนวณเงินชดเชยออกมา ทำให้ได้เงินไม่ถึง 5000 บาท ผู้ประกันตนกลุ่มนี้มีอยู่ราว แปดจุดหก หมื่นราย ซึ่งกระทรวงการคลังจะเติมวงเงินให้แต่ละราย ได้รับเงินช่วยเหลือรวมเป็น 5000 บาทต่อเดือน เป็นเวลา สาม เดือน เหมือนผู้ได้รับเงินเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกัน เช่น รายที่ได้เงินชดเชย สามพันแปดร้อย บาท กระทรวงการคลังก็จะสมทบเงินให้ หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นต้น คาดว่าจะได้ข้อสรุปเรื่องการใช้เงินของพรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท ภายในสัปดาห์หน้า และจากนั้นจะเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป นายลวรณกล่าว เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในสัปดาห์ที่แล้ว โดยหม่อมราชวงศ์จตุมงคลกล่าวว่าเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา สำนักงานประกันสังคมได้ส่งหนังสือถึงนายอุตตมะสวนายน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อขอรับเงินงบประมาณช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกันตน แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ที่ได้รับเงินช่วยเหลือจากสำนักงานประกันสังคมไม่ถึงเดือนละ 5000 บาท เนื่องจากผู้ประกันตนกลุ่มนี้ทำงานไม่ถึง ยี่สิบหก วัน จึงได้รับค่าจ้างไม่ถึงเดือนละ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท สำนักงานประกันสังคมจึงส่งหนังสือไปยังกระทรวงการคลัง เพื่อให้ช่วยจ่ายเงินในกลุ่มนี้ให้ถึง ห้าพัน บาท จำนวน สาม เดือนหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เช่นเดียวกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน โดยนายอุตมะลงนามอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกันตนกลุ่มนี้ และส่งกลับมาแล้ว คาดว่าจะจ่ายเงินผู้ประกันตนกลุ่มนี้ได้ภายใน สิบ วัน นับตั้งแต่วันนี้ก็คือ สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไป สำนักงานประกันสังคมได้ส่งหนังสือไปยังกระทรวงการคลัง เพื่อให้ช่วยเหลือจ่ายเงินในกลุ่มนี้ให้ถึง ห้าพัน บาท เช่นเดียวกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน เพราะถือเป็นผู้เสียภาษีเหมือนกัน โดยสำนักงานประกันสังคมจะใส่เงินให้ส่วนหนึ่ง ส่วนที่เหลือจะขอใช้เงินสนับสนุนของภาครัฐ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้ลงนามอนุมัติจ่ายเงินกลุ่มนี้ จ่ายเงินกลุ่มผู้ประกันตนเหล่านี้ส่งกลับมาให้แล้ว คาดว่าประกันสังคมจะสามารถจ่ายเงินได้ ภายใน สิบ วันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และจะส่งผลให้ประกันสังคมจ่ายชดเชยคนตกงานในช่วงนี้ได้ครบทุกคน หม่อมราชวงศ์จตุมงคลกล่าว ขอบคุณที่มาของข่าวนะคะ ประชาชาติธุรกิจ